ไป รายการเบียร์ชวน Work นะครับ EP นี้เป็น EP ที่พิเศษนิดนึง เพราะว่าเราจะไปหารุ่นพี่เราคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าทำงานเก่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ นะครับ แต่ผู้ใหญ่แต่วัยรุ่นนะ ก็เห็นปกคงรู้ละ แล้วก็เราก็ผ่านกันไปผ่านกันมาเคยคุยกันอะไรกัน พี่เต้เคยมาที่นี่เหมือนกันนะ ตอนนั้นจะมาดูรถผม แกก็ชอบรถเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปคุยกัน เพราะว่าแกก็อยู่ในวัยแกอายุเยอะกว่าผมนิดนึงเนาะแต่หน้าเด็กกับผม แล้วก็เหมือนว่าโหชอบเล่นกีฬาเป็นสายกีฬาแล้วก็มีครอบครัวนะเขาเรียกว่าเป็น Family Man ด้วย แล้วก็เป็นผู้บริหารด้วย ปัจจุบันก็เป็น CEO เนาะก็เราไปคุยกับแกดีกว่าว่าทำอะไรอยู่บ้างนะครับสำหรับรายการเบียร์ชวน Work ก็จะไปหาหลายๆอาชีพหลายๆคนเนาะซึ่งวันนี้ไปเจอกับพี่เต้สิงห์ครับภูริศ ภิรมย์ภักดีไป ก็อย่างที่บอกครับ ชื่อรายการคือเบียร์ชวน Work ก็คือชวนทุกคนทำงานนะครับ จะได้แบบมีข้อคิดหรือว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงานกันนะ คือพี่เต้เนี่ยที่เรา อยากจะเจอแกมากนะอยากคือจริงๆอ่ะพี่เต้ไม่ค่อยได้ออกช่องไหนไหมเพราะแกผู้ใหญ่แล้วอ่ะ แล้วก็ผมเองก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบอยากรู้จักแกแล้วก็อยากเรียนรู้จักแกด้วยเนาะแกก็เป็นรุ่นพี่ผมนะจริง ๆ ก็ดูแกเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแกที่บริษัทกัน เห็นได้ข่าวว่าวันนี้แกก็มีทำงานวันนี้วันเสาร์นะแล้วก็มีทำงาน มีงานเนาะมีแจกรางวัลมีอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกับแกดีกว่า เราอยู่ในอาณาจักรบุญรอดนะครับ โอ้โหใหญ่มาก ก็พวกเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ ของบุญรอดอยู่หลายอย่างนะครับ เชิญครับ
ครับผม
พี่เต้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ถ่ายอะไรพี่
ถ่ายเอาถ่ายอยู่เหรอโอเคโอเคโอเค
นี่ถ่ายละ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ชนแก้วหน่อยพี่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชนแก้วหน่อยพี่ ครับ
โอ้เย็นๆเลยนะเย็นๆเลย
อันนี้นี่คือจริงๆรสชาติล่าสุด ลูกน้องผมชอบกินมาก
ใช่ครับใช่ เอาไว้ผสมเหล้าอร่อยมาก
เอาผสมเหล้าอร่อย
ใช่สม
ครับ อันนี้แต่ว่าผมชอบสีนี้สุดแต่เราผมแล้วผมกินบ่อยสุด
เนี่ยก็ชอบนะ เนี่ยก็ชอบสิ่งนี้
อ๋อพี่ก็ชอบสีนี้มากสุด
ใช่
แล้วสีพวกนี้คือเราคิดออกมานี่คือแบบเดือนละกี่หรือว่าปีละไตรมาสละเท่าไหร่พี่
คือจริงๆต้องบอกว่าเราดูตามพฤติกรรมผู้บริโภคเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไอ้ของพวกเนี้ยใน shelf มันก็มีอยู่ที่แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
งั้นไอ้การที่ออกมาเยอะแล้วมันขายไม่ดีมันก็ มันก็ต้องโดนออกไปแต่ว่าของเราเนี่ยค่อนข้างขายโอเค
อืม อ๋อ ขายดีใครๆก็กินใช่ไหมครับ
โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวไป
เรากำลังอยู่ใน
อยู่ใน
อาณาจักรบุญรอดแล้วกันอย่างนี้ได้ไหมพี่
ใช่อยู่ในโรงงานเก่า
อันนี้
ซึ่งอันเนี้ยเป็นโรงงานแรก
โรงงานแรก
ใช่โรงงานแรกคือเดี๋ยวนี้ไม่มีผลิตละเพราะว่าทุกอย่างมันคือ
โอเคครับ
historical หมดคือเรา
โรงกลั่นไม่อยู่
ไม่มีอะไรมีละก็จะเป็นพวกโรงจอดรถอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้ทำงานที่นะอันนี้เป็นหอประชุมใหญ่ซึ่งเมื่อเช้าจริงๆแล้ว
ไม่มีละ อ๋อ อืม
เรามามอบทุนให้กับเด็กๆเขาตอนเช้าก็เลยแต่งตัวนั่นหน่อยทุนการศึกษาครับ
ทุนอะไรครับพี่เต้ ทุนการศึกษา
ให้กับลูกของพนักงานต่างๆเงี้ยเราทำมาแล้ว40
อ๋อ
ปี
อ๋อ40 ปี
ใช่ก็มอบให้คนที่เรียนแบบดีเกินสาม
ต้องบอกว่าตั้งแต่รุ่นใครครับรุ่นพ่อเลยมาหรือว่ารุ่นนู้นเลยใช่ไหมฮะ
เขาน่าจะทำมาตั้งแต่รุ่นนู้นเลยใช่ใช่
กี่คนครับพี่
น่าจะเป็นร้อยอ่ะ
โอ้เป็นร้อยเลยเหรอฮะ
น่าเป็นร้อยใช่ คือเราก็อยากให้ลูกของพนักงานครับนี่คือสวัสดิการของบริษัทคือให้ลูกของพนักงานเขาได้มีโอกาสที่จะแบบ
โอ้ดีมากเลยพี่ ครับ
เติบโตแล้วก็มีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ทุกคนเขาก็อยากให้มันเกิดขึ้นไปเราก็อยากให้แบบ
โอ้นี่
นี่ก็จะมีอู่
อะไรรถเยอะไปหมดเลยพี่
เนี่ยอู่รถหมดเลยอ่ะเออ
แล้วข้างบนเนี่ยก็รถเยอะไปหมดเลย
ข้างบนรถแปลกๆเต็มนะรถเก่าๆ
อ๋อแปดรถเก่า
เนี่ยนี่ดูเฮียตอมซื้อรถอะไรมาไม่รู้
รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาอันนี้คือบ้านพี่ต๊อดอย่างนี้นะบ้านพี่ต๊อดบ้านรถพี่ต๊อด
นี่อู่ตอนนี่อู่ตอนใช่นี่อู่ตอนใช่
กี่คันอ่ะพี่ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ใช่รถพนักงานนะไม่ใช่รถ
โอ้ ลองขับขึ้นไปดูไหม
ขับได้เหรอพี่
ได้ลองวนขึ้นไปดูก็ได้มันจะมีรถแปลกๆเต็มเลย รถแบบเก่าๆเลยนะเดี๋ยววนไปด้านนี้ก็ได้เดี๋ยววนอีกรอบนึง
น่าจะต้อง ได้ครับได้พี่ ตื่นเต้นมากเลยพี่เต้นั่ง
ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเลย
จริงเมื่อกี้เพิ่งพูดกับคนดูไปบอกว่าพี่เต้ไม่เคยให้สัมภาษณ์เลยต้องขอบคุณพี่เต้มากครับ
ไม่เคยเลยใช่
คือบุญรอดเนี่ยเป็นบริษัทเก่าแก่ ผมขอถามหน่อยพี่มีพนักงานที่แบบอยู่นานที่สุดกี่ปีพี่
ใช่ โอ้ยผมไม่รู้ว่าเขาอยู่จนตั้งแต่จนเกษียณกันเต็มไปหมดเลยส่วนมากคนนี้ไม่ค่อยออกนะคนที่บริษัท
คือตั้งแต่พี่เต้เด็กเลยแหละถูกไหมฮะ
ก็จะ ใช่ตอนเด็กๆเพื่อนก็เนี่ยเล่นอยู่แถวเนี้ย คืองานแรกมันก็คือล้างถังเบียร์
อ๋อ
งานที่สองคือขับโฟล์คลิฟต์เพราะว่าแม่งเหนื่อยมากล้างถังเบียร์บอกเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ล้างถังเบียร์ อ่า อืมตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่
ขอไปขับโฟล์คลิฟต์แล้วกัน
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่
โอ้ยตอนนั้นก็จบใหม่ๆมา
อ๋อ
ก็งานแรกก็คืองาน
ครับ
เขาก็ให้เรา train มาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กอะให้ทุกคนเขาได้รู้จักคือเราต้องรู้
อืม
ปัญหาทั้งหมดไงไม่งั้นมันก็
อืมอืมอืม จะเป็นนายคนไปไม่ได้
มันก็ตอบเขาไม่ถูกแบบว่าเฮ้ยแล้วปัญหาอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงเนี่ยเมื่อก่อนมันคือแบบโรงงานหมดเลย
ครับพี่ นี่อะไรอ่ะพี่ โรงงานหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่นี่เขาเก็บไว้เป็นเราออกหมดละไม่มีอะไรละ
อันนี้เอาออกหมดแล้ว อ๋อ คือต้องบอกคนดูว่าเราอ่ะอยากจะคุยกับพี่เต้มันต้องบอกว่านานมากแล้วแล้วก็แบบเหมือนแบบคุยกับถามปองถามพี่เติ้งมาพี่เติ้งนี่เป็นน้องเขยผมไงพี่เติ้งก็
ใช่ใช่ ก็ทุกคนก็พยายามไงคือกว่าจะได้เนี่ยเป็นปีมั้ง
รู้จักกับพี่เต้ เป็นปี
กว่าจะได้เป็นปีมั้ง
พี่เกินปีพี่เกินปีผมเราคุยกันเกินปีพี่
เกินปี เกินปี
บอกอยากมาหาพี่
เกินปีใช่
ครับ
เนี่ยดูชื่อบริษัทยังเป็น
โอ้โห
วิธีการสะกดสมัยก่อนบริษัทสะกดอย่างนี้นะ
อ่า
สอเสือไม่หันอากาศทอทหารคือไม่ได้สะกดผิดนะแต่มันเขาสะกดกันอย่างนี้
บริษัทเนี้ยนะเนี่ย
ใช่ สอเสือ ไม่หันอากาศทอทหาร
เท่มากพี่
อันนี้ข้างบนนี้เป็นแลบ
อ๋อเป็นแลบ
แต่
เก่าแก่มากๆขอบคุณทวด
อันนี้คุณทวด นี่ก็จะเป็น museum นี่คือโรงงานเบียร์แรกของประเทศไทย
อ๋อ
ใช่ก็คือแบบ
อ๋อแล้วก็คืออยู่ริมนะริมแม่น้ำเนี่ยเหรอพี่
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ครับ
โอ้เท่มากเลยพี่ พี่เต้เพิ่ง CEO ปีหนึ่งเนาะใช่ไหมครับประมาณปีไหมครับ
CEO นี่เป็นมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นกรุ๊ป CEO คือดูทั้งหมด
อ๋อเป็นกรุ๊ป CEO โอเคครับครับ
159 บริษัทใช่ก็ดูหมดเลย ตอนนี้มันทำงาน7
ยุ่งแหละ
วันอ่ะ
คือ
<laughs> จริงๆมันหนักเกินไปนะ
บริษัทใหญ่มากอ่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าบางทีมันต้องแบบ balance ให้ดีกว่านี้
เนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่า
อืม หนักหนัก
ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการชื่อเบียร์ชวน Work
ครับ
คือน้องๆที่ดูช่องเนี้ย
อืม
อยากจะเก่งอยากจะแบบมีแนวคิดเรื่องการทำงาน
ได้
ผมก็อยากมาปรึกษาพี่เอาจริงๆไม่ใช่หรอกผมจะมาเอาความรู้จากพี่แหละ
ได้เลยครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยินดีครับยินดี
ตอนนี้พนักงานกี่คนครับพี่
พนักงานในเครือทั้งหมด
ในเครือครับ
25,000 คน
โอ้โห
ครับ <laughs> เราทำกันมา 90 ปีแล้วไง
อืมอืมครับ
แล้วก็มันก็ขยายไปเรื่อยๆ แล้วเราก็พยายาม เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับมันช่วยเหลือสังคมในระดับนะ เพราะเราให้งานให้อาชีพเขา
ครับอุ้ยมากๆเลยพี่
เราทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
ฐานหลักของเขาก็ไม่ต้องแบบมีหนี้มีสินเงินเดือนชนเดือนเงี้ยไอ้ของพวกนี้เราต้องพยายามบริหารให้ดี
อืม
คือถ้าทำได้ให้ทุกคนเขาแบบสามารถอยู่ได้สบายเนี่ยเขาก็ไปเลี้ยงครอบครัวเขาสบายมันก็ยิ่งทำให้แบบ
อืม
multiply effect
แล้วเชื่อว่าบางคนเนี่ย
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ตัวพ่อทำงานสักพักลูกอาจจะมาทำงานด้วยก็มีเนาะเป็นเขาเรียกเป็นผัวเมียสามีภรรยาก็มีใช่ไหมครับ
ๆมีครับมี มี มีครับ
I still remember your number. Can say those digits by heart.
พี่เอาสายเข้าไป เนี่ยนะครับก็ ไม่ไปออกรายการไหนเลยนะครับ ไม่เอาเลย
ก็แบบอยู่เฉย
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ออกรายการบ่อยอะไมค์เขาจะติดเองอ๋อแต่พี่เจ๊ก็ทำรายการเนี่ย Shark อะครับ
ๆใช่อ๋อเรื่องการลงทุนใช่
แต่คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แต่ดีนะครับรายการ
มันเหมือนกับเราให้โอกาสคนอะ
ดีมากครับดีมากเลย
ซึ่งถ้าสมมติเราสามารถที่จะให้โอกาสแล้วเขาไปสู่ในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือว่าไปสู่ฝันของเขาได้เนี่ยผมก็ยินดีนะแต่ต้องบอกว่าเราช่วยทุกคนไม่ได้
ครับ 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 อ่าใช่ใช่ใช่ก็ต้องเลือกอันที่มันน่าจะเป็นไปได้ด้วย
ครับ ใช่ที่เราคิดว่าเรามีกำลังที่จะช่วยเขาได้
ผมก็มีทำแต่ว่าผมก็ทำกันเล่นๆไม่ได้ทำเป็นรายการทำสตาร์ทอัพอยู่
อืมดีดีดี
ก็มีน้องๆเด็กจุฬาแต่ผมทำสายอาหาร
อ่า
อย่างเดียวเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้น้องมาเจ๊งกับเราอะไรเงี้ย
อืม
ครับประมาณนั้น
เดี๋ ยวมีอยากคุยกับเบียร์เรื่องร้านอาหารเรื่องอะไร
อ๋อครับผมครับพี่เป็นเกียรติมากครับเดี๋ยวเราแวบๆได้นะครับตรงนี้ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวคุยกัน ได้ครับได้ได้ได้
คือต้องบอกว่า488พิซซ่ามีบ้านเราแต่ว่าอันนี้เป็นพิโรติ
ใช่ครับคือต้องเคยขับเฟอร์รารี่แข่งเฟอร์รารี่มาก่อน
ใช่ใช่ ต้องเคยขับเป็นนักแข่ง
ใช่
นักแข่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นนักแข่งเฟอร์รี่ด้วยครับ
ต้องแข่งเฟอร์รารี่ด้วยครับใช่เป็นคนจริงๆแล้วชอบรถสีดำไงเพราะว่า
ต้องแข่งเฟอร์รี่ด้วย อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
รถมัน นั่นอยู่แล้วคืออันเนี้ยหารกับตอสไม่งั้นก็เป็นสีดำแหละ
อ๋อ
หารกันตอนนี้ไม่มีตังค์ก็ให้ช่วยกันหน่อยดิคนละครึ่งอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็เลยตอสเขาบอกเอาสีอะไรมาเอาสีแดงบอกเฮ้ยสีแดงจริงเหรอวะ เพราะปกติรถเป็นสีดำหมดเลยไง
ครับ อืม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 
ก็แบบผิดคอนเซปต์นิดแต่ก็สวยดีแปลกดีครับ
สวยมากพี่ ผมสีแดงสวยสุดประเด็นคือคนน่ะต้องคิดว่าอะไรรู้ป่ะโอ้ยพี่เต้ซื้ออะไรก็ได้ซื้อแบบคงซื้อเละเทะเลยบอกไม่ได้มันไม่ได้ใช้ตังค์อย่างนั้นไม่ได้เลย
ไม่ค่อยซื้อที่ชอบจริงๆครับ
ซื้อที่ชอบจริง
ซื้อที่ชอบจริงๆแล้วก็ไม่ได้ซื้อเกลื่อน
รถที่เลือกนี่คือเป็นรถที่แบบพิเศษอยู่แล้วแล้วก็รถพี่เต้ใช้รถ G Class อยู่นะครับอายเลยเนี่ยขับคันใหญ่กับพี่เต้เนี่ย
ผมไป G Class คันแรกผมก็ต้องไปขอเบียร์เขาดูเพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้แต่ชอบว่ามันสวยดี
พี่เต้มีที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับแต่เป็นรุ่นเก่าเป็นของ Man Story ใช่
เป็นรุ่นโฉมเก่า ครับอ๋อคือไปนู่นก็คือใช้คันนั้นตลอด
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้รางวัลแต่ละอันนี้แบบแพงมากนะเพราะว่ากว่าจะชนะมาสนามหนึ่งนี่แม่งหนักมากคือไอ้พวกนี้มันคือแบบรถเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นมึงโกงกันไม่ได้ฝีมืออย่างเดียว
มีรางวัลนะครับนี่ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่รถคันเดียวเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยตามปีบางคัน
แต่ Audi นี่คันเดียวเลยนะที่ใช่ Audi GT3
เอาคันเดียวเลยเหรอฮะก็มีอาจจะแบบ maintenance เปลี่ยนเครื่องบ้างอะไรบ้าง
ใช่มันก็จะมีอัปเกรดมีอะไรเงี้ยแล้วผมซื้อ Porsche มาแต่ว่าพอโควิดปุ๊บก็เลยไม่ได้แข่ง
อ๋อ พี่เต้จะลาไปเมืองจะไปเมืองนอกนี่คงลำบากนะผมว่า
คือผมไปตลอดเลยนะแต่ไปทำงานเราดูตลาด international ด้วยไง ตัวผมเอง
ก็ต้องมาทำงาน
ผมก็เป็น CEO ของสิงห์ Worldwide คือจะเอา product ไปขายต่างประเทศด้วย
อ๋อครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เต้ต่อพี่เต้งานยุ่งขนาดนี้พี่เต้แบบเหมือนแบบแบ่งเวลายังไงนะ
I dial 235, are you alive? How I miss our late night drives in 4, 6. How is it that in my mind I flip a switch and 7, 2, forgetting you is something I can't see.
นี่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  ผมว่าบางคนอาจจะจำไม่ได้ว่าพี่เต้เคยเป็นนักร้อง
ทำทุกอาชีพมาแล้วไง
เดี๋ยวจะให้พี่เต้ร้องเพลงให้ฟังนะครับวันนี้
โอ้อย่าเลย เกรงใจ
ก็ถือว่าเป็นออฟฟิศด้วยไหมครับถ้าเกิดมา
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็เหมือนเป็นที่ที่เราแบบมานั่ง hang out กันเลยฮะ
อ๋อโอ้รูปเพียบเลยครับพี่
คนทำให้หมดเลยไม่รู้มันดูเหมือนผมบ้าตัวเองนะจริงๆไม่รู้จะไปวางไว้ไหนเลยเก็บไว้อย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจปกติเขาให้มาก็ต้องให้รูปเราเลย อ๋อนี่เคยขับ M ด้วยนี่น่าจะแบบ
นานมากแล้วอะ
เกิน15ไหมน่าจะเกินเนาะ
น่าจะเกินนะผมก็ไม่ได้ดูเลยดูผมดิ
I close my eyes.
เมื่อกี้เรานั่งคุยกับพี่เต้มาแป๊บนึงนะครับแล้วก็ดูรถสวยๆของพี่เต้มาแต่ว่าขออนุญาตพี่เต้ให้คนดูดูด้วยแต่นิดเดียว <laughs> ไม่อยากเจาะรายละเอียดพี่เต้ไม่ค่อยชอบให้ใครดูเท่าไหร่แต่เมื่อกี้พี่เต้บอกว่า7วันตอนนี้ทำงานแทบทุกวันละ
เออไม่ค่อยชอบนั่น ตอนนี้ทำแบบ
เวลาว่าง ก็ไม่ค่อยมี
เป็น7 วันเลยอะแต่ว่าไม่ดีอะมันเยอะไป
ย้อนกลับ ครับเมื่อกี้ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งก็คือนัดพี่เต้มาเนี่ย ได้เลิกงามยามดี
<laughs> ปีกว่า ปีกว่า
และทุกครั้งพอเรานัดกันเลยใช่ไหมแล้วปองไลน์มาคิดในใจไอ้เหี้ย
ปีกว่า
ปองต้องโทรเปลี่ยนวันกูแน่เลย แน่ๆเลยโชคดีแบบเปลี่ยนวันเนาะใช่ไหมสลับวันอะไรเงี้ยอ๋อเพราะพี่เต้อยู่นี่พอดี
ใช่ผมต้องมามอบทุนที่นี่พอดีปกติไม่เข้านะครับที่นี่ส่วนมากไม่ค่อยเข้าใช่อยู่ที่อโศก
ครับ อยู่ที่อโศก ครับ
ใช่
7 วันพี่เต้ทำงานเอาเวลาตรงไหนที่เขาเรียกว่าเพราะเมื่อกี้พี่เต้บอกมันจะเยอะไปก็ไม่ดี
มันเยอะไปก็ไม่ดีคือต้อง balance นะเอาจริงๆคือบางทีเนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตเรา
อืมอืม ครับ
ยกตัวอย่างนะคือผมเชื่อว่าทุกคนเขารู้อยู่แล้วแหละว่าบางทีถ้าเราทำงานหนักเกินไปเนี่ยไม่ดูแลร่างกายแม่งไม่ได้ถูกปะเพราะว่าถึงเวลาไปเที่ยวแม่งสู้ไม่ไหวอะร่างกายเราหรือทำงานก็ไม่ไหวถ้าเราไม่นั่นงั้น
แน่นอน อืม อืม
routine ของผมเนี่ยตื่นเช้ามาผมออกกำลังกายละซึ่งเวลาของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเราให้ priority บางอย่างสำคัญไงสมมติยกตัวอย่างผมมี
ครับ
schedule ประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าอันไหนมันสำคัญกว่าเราก็ต้อง
อืมอืม
flexible กับเรื่องพวกนี้ให้ได้
ครับครับผมขอย้อนไปนิดนึงก่อนที่พี่เต้จะเป็นผู้บริหารนะ
ครับ ครับ
อ่ะของผมมันเล็กกับพี่เยอะแต่ของผมอ่ะก็เป็นรุ่นต่อรุ่นมาของผมอะผมมารุ่น3
ครับ ครับ
ของพี่เต้จริงๆต้องเรียกว่ารุ่นอะไรครับเนี่ย
ผมเป็นรุ่น4ครับรุ่น4
สี่ละ
ใช่
ก็จะมีแบบเหมือนแบบพ่อจะให้ไปฝึกงานซึ่งพี่เต้ก็น่าจะคล้ายๆกันตอนนั้นคือพี่เต้อยากทำงานที่บ้านไหมไม่มีน้องบางคนต้องถามว่าผมไม่อยากทำงานที่บ้านเลยทั้งที่บ้านมีธุรกิจเนี่ย
ครับ อืม
จะทิ้งที่บ้านแล้วไปหาความฝันตัวเองอ่ะ
อืม
อันนี้พี่เต้มีเขาเรียกว่ามีแนวคิดยังไงบ้าง
คือผมเนี่ยถ้าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าฝืนตัวเองคือต้องทำแล้วมีความสุข
อืม ครับ
ผมจะยังตื่นเต้นทุกครั้งทุกวันที่ตื่นมาแล้วก็มาทำงานเพราะว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนเราสร้างอะไรใหม่ๆตลอดเวลาผมจะสร้างสิ่งเล็กๆของผมไปเรื่อยๆ
อืมอืม อืมอืมอืม
ที่มันก็จะเป็น add up เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาเองนะคือผมดูหลายอย่างนะผมดูไม่ว่าจะเป็น trading
ครับ
เราดู venture cap เราไปลงทุนกับพวก ChatGPT ลงทุนกับพวก TikTok ลงทุนกับพวกอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์มาในหลายๆอย่าง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ แปลว่ามีอีกหลายมีอีกหลายอย่างอีกหลาย business ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เต้ทำอะไรถูกไหม
ใช่คือเราไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ declare อะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเหมือนกับทุกวันให้มันเป็นวันสุดท้ายเราได้ทำอะไรได้เยอะ
เออเออ อืมอืม
ทำอะไรให้มันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาผมเป็นคนที่ชอบแบบสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา
แล้วยังคงต้องมาทำของเขาเรียกว่าต้อง
เรื่องเล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคือเอาอย่างยกตัวอย่างไปเจอร้านอาหารที่แม่งอร่อยมากร้านนึงอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรา
อืม อืม
accomplish อะไรบางอย่างอะ
อืมถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะตอนนี้พี่เต้เป็นกรุ๊ป CEO
ครับ
แปลว่าก็จะมีหลายบริษัทที่พี่เต้
ใช่ครับ 159 บริษัท
บริหารอยู่ใช่ไหม 159บริษัทนะแล้วพี่เต้บริหารยังไงครับเนี่ย159เนี่ย
คือ
แสดงว่าหนึ่งใน159นี่ก็จะมีคนดูเป็น area เนาะ
มันมีความยากใช่คือเราต้อง dedicate งานคือเราจะเอาทุกอย่างไว้กับตัวเราไม่ได้เพราะว่าไอ้การที่เราเอาทุกอย่างไว้กับตัวเราทุกอย่างมันจะ
อืม
move ช้าไปหมด
one man show ไม่ได้แน่นอน
ไม่มีแล้วครับต่อไปนี้คือผมโชคดีผมมีทีมงานที่ดี
อืมอืม อืม
ผมมี คนที่เขาพร้อมที่จะทำแล้วเราก็เชื่อในเรื่องของการทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยคือเมื่อก่อนเนี่ยคนทำงานอย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยคือเวลาแบบปันผลหรือว่าเวลาแบบ
อืม อืมอืมอืม
มีโบนัส
ครับ
ก็จะให้ flat rate หมดเลยอะไรเงี้ยคือผมออกมาที่จะให้คนทำเยอะเพราะไม่งั้นเราไม่สามารถจะ
อ่า
retain คนที่เป็น professional แล้วเขาเป็นมืออาชีพได้เพราะเขาก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ข้างๆก็ทำเหมือนกูอะงั้นทำไมต้องทำเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจละคือ ใช้เป็นว่าหลักการว่าใช้ fact กันเนาะ
ครับ
คือทำมากได้มาก
ใช่
ทำน้อยน้อยโอเคนี่ทุกวันนี้ก็มีแบบปรับตำแหน่งมีอะไรปกติก็มีทีมงานดูปกติ
ใช่ครับใช่มีทีมงานดู ซึ่งเราก็จะสร้างความหลากหลายให้เกิดขึ้น แล้วก็เราจะมีทีมที่คอยแบบเป็นเหมือนกับ center ที่คอยดู แล้วก็แต่ละคนเราก็จะ ส่งของแต่ละคนไปแต่ละคนไปอยู่ไปตาม
Head Office อืม
BU ต่างๆนะครับ
อืมอย่างอันเนี้ยสมมติอันเนี้ยอันนี้มันดูไม่รู้เป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องไม่เล็กอย่างรสชาติใหม่เนี่ยพี่เต้ได้กินก่อนขายไหมครับพี่เต้
ครับ ผมเป็นคนเลือกสูตรเองผมนี่อันนี้เป็น100สูตรนะกว่าจะออกมาแล้วแต่ไม่ใช่สูตรที่ผมชอบที่สุดนะ
อ่ะ ผมเชื่อว่ามันต้องมีแม่งเยอะไปหมดเลยแน่ๆเลยอะ
ใช่แล้วไม่ใช่สูตรที่ผมชอบที่สุด แต่ว่าเป็นสูตรที่ผู้บริโภคเขาชอบมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราชอบให้คน
อืม อืมอืม
แต่เราทำ
เอาตัวเองเป็นหลักมากก็ไม่ได้
ไม่ได้ คือเราต้องดูว่า target group เราคือใคร แล้ว reason to buy สินค้าตัวนี้คืออะไร
ครับ อืมอืมอืม
จุดขายอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ พูดง่ายๆเราไปดูตลาดเอง เรามี partner เราก็ดูว่าไอ้สินค้าตัวไหนรสชาติไหนเป็นสินค้าที่ดีเราดูแล้วก็ไปศึกษาเสร็จลุกก็มานั่งวิจัย
อืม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 
นั่งวิเคราะห์กัน แล้วก็เอามาทำเป็นเหมือนกับ focus group ต่างๆครับ
ครับ ผมว่ายุคนี้ไม่ใช่ว่าแบบมาถึงแบบสมมตินี่เป็นบอสมาเอาอันเนี้ยแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบเนี้ย
ใช่ เมื่อก่อนมันไม่ได้แล้วไง เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะคนใช้ gut feeling เยอะเดี๋ยวนี้ของผมนี่คือ
อืมอืม
data driven หมดนะ ทุกอย่างผมจะเก็บไว้ในเป็น
อ๋อ
data แล้วก็เอามาเพื่อจะประมวลผลในการตัดสินใจ
ครับครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าต้องเราจะเชื่อ data 100%เพราะว่ามันก็เป็น
อืม
past ถูกไหม
อืมอืม
เพียงแต่ว่าเราอย่างน้อยเรามีจุดในการที่เราจะตัดสินใจร่วมกันกับทีม
อืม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 คือมีเขาเรียกว่าจุดกลางที่ไว้คุยกันอะใช่ไหมครับเป็น Data มา
ใช่แล้วก็มีข้อมูลในการ
ครับ
ประกอบการตัดสินใจ
โอเคอ่ะก็เดี๋ยวเราลองคุยเรื่องอื่นบ้างที่ไม่ใช่งานณปัจจุบันที่พี่เต้ทำ
ครับ
ก็คือที่ผมอยากจะถามมากเลยว่าพี่เต้เป็นนักร้องนะมันเป็นมาไงพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอ คือตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันมีอะไรติดค้างผมอยู่อะคือผมอะเคยเด็กๆ
พี่เต้จบบอสตันเนาะ
ใช่จบบอสตันเด็กๆเคยมีโอกาสที่จะได้ไป
โทษนะครับพี่ขอย้อนอีกทีที่เมืองไทยก่อนไปบอสตันเนี่ยพี่เต้เรียนที่ไหนฮะ
เรียนอยู่สายมิตรครับ
เสร็จปุ๊บก็ไปบอสตัน
มันไม่จบอะมันก็ออกไปก่อนออกไปตั้งแต่ตอนมสองมหนึ่งสองเนี่ยมสอง
เอาไปนู่นตั้งแต่มสองเหรอฮะอ๋อโอเคจบบอสตันแล้วก็กลับมาทำงานเลยป่ะฮะ
ใช่ใช่ กลับมาก็ไม่ได้ทำงานนะ กลับมาผมก็แบบคือชีวิตผมเนี่ยมันทำอะไรหลายอย่างมาก คือรู้สึกไปเรียนเป็น brewmaster เรียนชิมเบียร์
อ๋อก็พยายามจะ
ใช่เราไปเรียนชิมเบียร์
อ่า
คือผมเหมือนกับเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วอะแต่ว่าเด็กๆมันมีอันหนึ่งที่แม่งคาใจเราอยู่ว่าเราเคยมีโอกาสจะได้เป็นนักร้องแต่ไม่ได้เป็นเพราะว่า
อืม ตอนไหนพี่
พ่อแม่บอกว่าให้ไปเรียนเด็กๆเลยตอนนั้นอยู่จำได้เลย
สิบกว่า
ขอไม่บอกค่ายแล้วกันว่าคืออะไร
โอเคโอเคสิบกว่า
ก็คือใช่ก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นนักร้องก็ไม่ได้เป็นก็คือนั่นคือสิ่งที่เราแบบคาใจมาตั้งแต่เด็กก็เลยพอเรียนจบปุ๊บขอทำให้ตัวเองบ้างเว้ยอะไรเงี้ยนั่นคือที่มาที่ไป
อ๋อเข้าใจละ ตอนนั้นเป็นนักดนตรีได้ไหมฮะหรือว่าร้องอย่างเดียว
เล่นไม่เป็นเลยร้องเพลงอย่างเดียวคือจริงๆต้องบอกว่า
กีตาร์ได้เป็นไหม
ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นเลยเลย
เฮ้ยต้องเป็นบ้างเลยพี่ C D E ได้เป็นได้ได้ไหม
ก็เคยแบบเคยซื้อมาเล่นตอนเด็กๆอ่ะเปียโนก็เรียนเป็น5
อ่า
ปีนะแต่ว่าแม่งไม่เรียนเพราะว่าไม่ชอบคือผมถึงบอกอ่ะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องชอบและต้องไม่ฝืนตัวเองคือเมื่อไหร่ที่เราฝืนตัวเองเนี่ยมันจะไม่ออกมาดีอ่ะมันจะออกมาแบบไม่ใช่
อ๋อ ครับ อืม
average อ่ะ
ครับพอโตระดับหนึ่งเริ่มจะทำเองได้ละก็เลยขอทำหน่อยเพราะค้างใจ
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะเหมือนผมเป็นคือเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกเขานะเราเขาแบบเลือกเราเราอะผมมาไปออดิชั่น
อ่า อันนี้พูดถึงตอนเด็ก
กับวง ตอนไม่ตอนที่จะเป็นเนี่ยไปเป็นผมไม่ได้สร้างด้วยเงินของตัวเองไม่ได้จ่ายเงินสักบาทเลย
อ่าอ่าอา อ๋อ
ผมไปออดิชั่นกับวงเขาแล้วก็เขาหานักร้องอยู่
โอเค ฮะ อืม
ผมก็ไปสมัครไปร้อง
อืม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 
ไปลองร้องตอนนั้นนั่นผมดึกนานมากแล้วนะ
แล้วเขาก็เลือกเรา
ใช่เขาก็เลือกเรา
ตอนนั้นทำอยู่นานไหมพี่ประมาณกี่เพลงพี่
ก็นานอยู่เหมือนกันนะผมก็จำไม่ได้มันก็แบบน่าจะ7-8 ปีนะ
อืมทำวงร้องเพลงนี้เพราะชอบ
มีอยู่แต่มัน ใช่แต่แม่งมันแม่งเหนื่อยมากเลยเอาจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ไม่ได้แอคสาวใช่ไหมพี่แอคสาวไหมนิดนึง
แอคสาวคืออะไรวะ
แอคสาวถ้าเกิดว่าเบียร์ใบหยกไปออกเทปก็คงต้องแบบ ไม่ต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> มันต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อพี่เต้ก็ร้องว่าชอบเป็น passion ตอนนั้นลองทำ
ตอนนั้นน่ะอยากก็คืออยากจะเข้าใจความรู้สึกของนักร้องแล้วก็ชีวิตของนักร้องว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือผมก็ชอบดนตรีตอนเด็กๆมันคนชอบดนตรีแต่โตขึ้นก็แบบ
อ่าอ่า อันนี้ ยุคนี้ป่ะพี่ ยุคนี้มัน
ผมลากไซนะพี่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอพี่ในรักไซเนี่ยต้องบอกน้องๆว่ารักไซเมื่อก่อนเขามีทุกคนนะเคกลับมาเล่นดนตรีตอนนี้เอาไหมพี่ไม่เอาละ
ตอนนี้มีแต่คนอยากให้ร้องแต่ว่าผมก็ไม่อยากร้องคือถ้าเป็นโอกาสพิเศษแล้วเพื่อนๆเขาชวนมาจริงๆผมก็ร้องให้ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็จริงๆไอ้การที่เราหยุดร้องเพลงเนี่ยเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเราจะไปแย่งอาชีพศิลปินเขาทำไม
เออสักหน่อยพี่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนกัน นะครับ อ๋อครับ
เพราะว่าคนอื่นเขาก็จะมีนั่นของเขาเรามีโอกาสเยอะแล้วเราก็ได้ทำแล้วเพราะฉะนั้นเราให้คนอื่นเขาร้อง
อืมครับ อืมครับแล้วตอนนี้พี่เต้ก็มีไปเมืองนอกค่อนข้างบ่อยเพราะไปทำงาน
ใช่ครับใช่
ตอนไปเมืองนอกนี่พี่เต้ได้แบบหาเวลาให้ตัวเองกับลูกๆบ้างนี่ใช่ไหม
ก็มีครับก็บางทีไปด้วยแล้วก็เราก็จะติดแบบไปเที่ยวสัก2 วันอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เหมือนกับไปนั่นไปด้วยเลยในทีเดียวเพราะไหนๆมันไปแล้วอะไรเงี้ย
เออคล้ายๆผมคล้ายๆผมใช่ ครับ อืมพี่เต้ก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตสุดเนาะก็คือทำงานก็สุด150กว่าบริษัทนี่คือแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
จริงๆชีวิตผมเป็นอะไรมาเยอะนะเป็นนักมวยก็เป็น
อันนักมวยก็เป็น
นักแข่งรถก็เป็น
แข่งรถก็เป็น
นักร้องก็เป็นเล่นพวกเซิร์ฟเล่นพวกอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่คือผมถึงบอกไงว่าชีวิตผมเนี่ยผมใช้แบบเต็มที่แล้วก็เราใช้ในสิ่งที่เรารักจริงๆเพราะฉะนั้น
อืมอืม อืมอืม ครับ
ผมจะดีใจและตื่นเต้นทุกครั้งในการตื่นของเราเพื่อจะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรดีเราจะทำอะไรเพื่อมัน
อืม
meaningful สำหรับตัวเราอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเรื่องเล็กๆพวกนี้ก็โอเค
แปลว่าวันหนึ่ง24 ชั่วโมงพี่เต้ก็ไม่ค่อยพอนะ
จริงๆมันไม่มีวันพอหรอกครับเพียงแต่ว่าเราก็พยายาม
อืม
manage มันให้ดีที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี
อืมอืม
work มันก็ต้องมี balance ในเรื่องของการมีชีวิตกับครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตกับตัวเองบ้าง
ครับครับ อืมอืมอืม
บางทีเราทำงานเหมือนกับ sacrifice คนอื่นเขาอย่างเดียวมากเกินไปมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปเพราะงานทำเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกมันก็มีมาเรื่อยๆไม่ผมข้อดีของผมคือผมเป็นคนไม่เครียดไง
พี่เต้เครียดไหมพี่ ดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนคิดบวกค่อนข้าง
ผมเป็นคนไม่เครียด ใช่ผมเป็นคนคิดบวกเลยคืออะไรที่มันเป็น
ดูไม่ค่อยเครียด
negative แบบผมจะเดินหนีออกจากมันเพราะว่า
อ๋อ
เราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะแล้วปัญหามันก็เต็มไปหมดแล้วถ้าเราเลือกได้เราเลือกที่จะเดินเลี่ยงออกจากปัญหาดีกว่า
อืม เราไม่ต้องเดินไปหามัน
ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่คนหนีปัญหานะผมเป็นคนชอบแก้ปัญหาเพราะผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยการที่เรา
ครับอืม
market share เราตกลงไปแล้วเราเอาขึ้นมามันคือการแก้ปัญหาตลอดเวลาแต่ว่า
อืมอืมอืม อืมอืมซึ่งมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแน่
มันเกิดขึ้นตลอดนะมันก็เหมือนกับเป็นเกมในการ ทำธุรกิจ
ครับ
มากกว่า
โอเคครับสุดท้ายผมอยากให้พี่เต้ฝากน้องๆที่แบบเหมือนกำลังเพิ่งเรียนจบ
ครับ
แล้วก็กำลังหางานทำ
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งน้องที่ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อยากจะฝากบอกอะไรน้องๆบ้างในฐานะที่แบบเราก็เหมือนแบบเจอเขาเรียกว่าพนักงานที่เป็นรุ่นน้องๆเยอะเนาะ
คือเริ่มต้นเลยอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองชอบอะไรนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะแล้วพอรู้แล้วเนี่ยเราต้องทำมันไปเรื่อยๆการทำธุรกิจมันไม่มีทางสำเร็จภายในวันสองวันหรอก
อืม ครับ อืม อืมจริง
คือเด็กเดี๋ยวนี้เขาใจเร็วเกินไปไงแล้วเขาแบบไม่รู้จักรออย่างผมเมื่อก่อนนะเอาจริงๆเวลาแบบชอบผู้หญิงทีสมัยนู้นนะแม่งเขียนจดหมายอ่ะ
อืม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  อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้จักที่จะรอแต่เมื่อไหร่ที่มันมีโอกาสมาถึงเราปุ๊บเราต้องคว้ามันไว้ให้แบบเต็มที่อ่ะคือของพวกนี้โอกาสในชีวิตมันมาอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ
คุณมองเห็นโอกาสไหมโอกาสมันมาเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ ครับ
หนึ่งต้องรู้ตัวเองชอบอะไรนะครับแล้วก็หัดรอให้เป็นมีวินัยในการทำงานแล้วก็เมื่อโอกาสมาคุณคว้ามันไว้แล้วก็มี
อืม อืม อืม
passion กับสิ่งที่ตัวเองทำคือต้องเอาให้ได้
อืมอืมอืม
อันนี้คือสิ่ง ที่ผมว่าถ้าคนมีแบบนี้มันจะประสบความสำเร็จ
บางทีมันก็วันเดียวสองวันเลยแค่บางทีปีเดียวอาจจะไม่สำเร็จเนาะ
ไม่หรอกบางทีเราทำมาแทบตายคือผมเนี่ยประสบความสำเร็จจากการที่ผมล้มเหลวมาเต็มไปหมดเลยนะ
พี่เต้ล้มเหลวก็เคยใช่ไหม
ทั้งชีวิต โอ้โหเยอะแยะไปหมดคือแบบสินค้าออกมาแป๊กนู่นนี่นั่นมันคือครูของเรา
หน่อยไหมพี่ หน่อยไหม
ผมไม่น้อยนะมันคือครูคือข้อดีของผมผมได้โอกาสตรงนั้นที่ทำไงมันก็เลยคือครูของเราแล้วก็ผมว่าไอ้ทุกๆอย่างอะที่ทำอะคนเขาจะถามผมว่าถ้าลบอดีตได้เนี่ย
อืมอ่าอ่า อืม
จะลบอะไรคือผมบอกผมไม่เลือกที่จะลบอดีตนะ
อืมอืม อืมอืม
ผมเลือกที่จะขีดค่าเพราะเมื่อไหร่ที่เราขีดค่าปุ๊บเนี่ยเรายังกลับมาดูได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำผิดตรงไหนแล้วเราจะแก้มันยังไงแต่ถ้าคุณลบมันไปเนี่ยคุณจะลืมมันแล้วคุณก็อาจจะทำมันอีกเหมือนเดิม
อืม อืม อืมอืมครับโหเฉียบมาก
ครับ
ก็ไม่เขาเรียกอะไรมันเป็นครูเราเนาะเคยพลาดผมก็พลาดนี่พี่เต้ยังเคยพลาดนะ
ครับ พลาดตลอด
ครับงั้นก็อย่าไปท้อนะครับน้องๆ
ครับ
ชอบมีคนส่งมาบอกเนี่ยผมท้อมากอะไรเงี้ยคือผมว่าเหนื่อยได้อะไรได้เดี๋ยวตื่นมามันก็หายอ่ะบ๊อบเต้บอกเนี่ยยังตื่นเต้นทุกวันที่ตื่นมาอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ
คือต้องหาตัวเองให้เจอก่อนผมว่าสำคัญที่สุด
ครับ ครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่เต้มากเลยครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
ให้โอกาสผมมาเดินดูรถเดี๋ยวคุยพูดคุย
ยินดียินดียินดี
นะแล้วก็เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวอาจจะคุยอะไรกันด้วย
ครับ ยินดีครับ
นะครับ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะดีใจได้มาเจอพี่เต้ขอบคุณพี่เต้มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ลูกพี่ลองลูกพี่ลอง ไม่
ใหญ่มากพี่ ทำไมรถกูแรงจังวะ I close my eyes. I'm waiting for the lightning strike to take me back to 2005.